เดี๋ยวเรามาเปิดถังดูกันนะคะ หลังจากที่เราหมักได้ที่แล้ว อ่า หน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า เห็นฝ้าขาวๆไหมคะ เป็นเชื้อราตัวดีนะคะ เชื้อราสีขาวแบบนี้นะคะ อ่า ดูน้ำนะคะ น้ำใสเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากรองกัน อ่า นี่เนื้อมะกรูดนะคะ ยุ่ยหมดแล้วนะคะ นิ่มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจับให้ดู อ่า นิ่มหมดเลยนะคะ เปลือกเขาจะนิ่มๆ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ กระชอน กระชอนนะคะ ตาถี่หน่อย เอามากรองตัว มะกรูดนะคะ ก็เอามาใส่ไว้ในหม้อหรือว่าในกะละมังนะคะ แล้วก็กดบี้ลงไปก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ได้เนื้อของ เอ้ย ทำให้ได้น้ำมะกรูด เพิ่มขึ้นอีกนะคะ ส่วนกากของโอเห็นไหมคะ พอเราบี้แล้วเปลือกยุ่ยเละเลยค่ะ เราก็เอาไปทำปุ๋ย ปุ๋ยหมักต่อได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า นี่น้ำที่เรากรองมานะคะ นี่ก็กากมะกรูด เดี๋ยวเราก็ไปทำปุ๋ยหมักต่อได้นะคะ นี่เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์มะกรูดนะคะ ต่อไปแม่ลุงก็จะนำไปทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ โดยใช้ เอ็น เจ็ดสิบ ในการเป็นหัวเชื้อ ที่ได้ก็จะนำไปซักผ้าถูพื้นน้ำยาล้างจานเช็ดกระจกพวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำเปล่าของเรานะคะ เราก็เก็บไว้ นำมาใช้ต่อ นี่เราก็จะตักน้ำนะคะ ใส่ขวดเก็บไว้ เวลาที่เราจะทำน้ำยาเราค่อยมาชั่งตวงอีกทีหนึ่ง ส่วนวิธีการนำน้ำหมักจุลินทรีย์มะกรูดไปใช้นะคะ ก็เดี๋ยวดูตามคลิปที่ส่งไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นการทำน้ำยาอเนกประสงค์ ก็คือนำไปทำเป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น อ่า เราก็กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณแปดขวดเลยนะคะ ส่วนกากของมะกรูดนะคะ เราก็จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักต่อไปค่ะสำหรับใครที่ไม่มีพื้นที่แบบแม่ลุงนะคะ ก็คือไม่มีพื้นดินมีแต่พื้นซีเมนต์นะคะ นี่เป็นการหมักดองดินนะคะ ทำการเอาเนื้อมะกรูดนะคะ มาเทรวมกันกับดินของเรานะคะ ก็จะหมักดองไว้ แม่ลุงก็จะหมักไว้ หมักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนเลยนะคะ เพื่อให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ เวลาที่พวกวัตถุอินทรีย์มันมีการย่อยสลายตัวจะเกิดความร้อนนะคะ ก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ที่เราทำไว้เป็นน้ำหมักหน่อกล้วยในการปรับปรุงดินนะคะ ก็เอามาราด แล้วเราก็จะเอาใบไม้มาคลุมหน้าดินไว้นะคะ แล้วแม่ลุงก็เอาเป็นใบตองเอาเศษใบไม้มาคลุมหน้าดินไว้สักหน่อยนะคะ แล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มวันละครั้งพอนะคะ หมักไปเลยเป็นเวลาสามเดือนนะคะคลิปนี้แล้วนะคะ เห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง DCR Healthy Food ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ